สวัสดีครับ ผมชื่อนายชง บุญเอี่ยม ได้แต่งเพลงเอง ชื่อเพลงว่า รักคุณข้างเดียว ถ้ามีเหล็กดูด ผมจะดูดใจของคุณ สั่งโลกหยุดหมุน ให้คุณมีผมเท่านั้น ถ้าเหาะเหินได้ ผมจะอุ้มคุณไป จากคนหล่อๆ ทั้งหลาย และคนที่รวยรวยรวย ไม่ใช่พระอินทร์ ไม่ใช่เทวดา เดินเมฆบนฟ้า เป็นพญานกคุ่ด ผมไม่มีปีก เป็นแค่คนเดินดิน อยากใฝ่ถวิล อยากได้คุณนั้นไว้ครอง ก็คุณนั้นสวย เธอสวยที่สุด ผมไม่อยากพูด ถ้าเปรียบก็เหมือนนางฟ้า ผมไม่มีมนต์ ไม่ใช่พระฤาษีแปลงมา ไม่มีวิชา สะกดมัดใจสาวๆ ถ้ามีเหล็กดูด ผมจะดูดใจของคุณ สั่งโลกหยุดหมุน ให้คุณมีผมเท่านั้น ไม่ใช่เนื้อคู่ ผมจะดูดใจของคุณ สั่งห้ามโลกให้หยุดหมุน เพราะหลงรักคุณข้างเดียว ถ้ามีเหล็กดูด ผมจะดูดใจของคุณ สั่งโลกหยุดหมุน ให้คุณมีผมเท่านั้น ไม่ใช่เนื้อคู่ ผมจะดูดใจของคุณ สั่งห้ามโลกให้หยุดหมุน เพราะหลงรักคุณข้างเดียว